ใครทำอะไรในกฎหมายน้ำ พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือกฎหมายน้ำ เป็นกฎหมายที่มีความพยายามในการผลักดันให้เกิดขึ้นมากว่า ยี่สิบ ปี เนื่องจากที่ผ่านมาการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำ มีหลายหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายหลายฉบับ ทำให้การแก้ไขปัญหาขาดความเป็นเอกภาพ ขาดทิศทาง และขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบูรณาการและบริหารจัดการ กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญ และเป็นกฎหมายฉบับแรกในประเทศไทย ที่ได้ถูกตราขึ้นมาเพื่อใช้เป็นกฎหมายหลักในการบริหารทรัพยากรน้ำทั้งระบบของประเทศ มีเจตนารมณ์ในการบูรณาการ เพื่อการจัดสรร การใช้ การพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และสิทธิในน้ำ ให้เกิดความเป็นเอกภาพ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะออกกฎหมายลำดับรองอีกจำนวน สามสิบห้า ฉบับ โดยมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย และสำนักนายกรัฐมนตรี ที่มีสทนช.อยู่ในสังกัด รับผิดชอบดูแล โครงสร้างของกฎหมายประกอบด้วย เก้า หมวด และบทเฉพาะกาลดังนี้ หมวด หนึ่ง ทรัพยากรน้ำ หมวด สอง สิทธิในน้ำ หมวด สาม องค์กรบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ หมวด สี่ การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำ หมวด ห้า ภาวะน้ำแล้งและภาวะน้ำท่วม หมวด หก การอนุรักษ์และการพัฒนาทรัพยากรน้ำสาธารณะ หมวด เจ็ด พนักงานเจ้าหน้าที่ หมวด แปด ความรับผิดทางแพ่งในกรณีที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรน้ำสาธารณะ หมวด เก้า บทกำหนดโทษ และบทเฉพาะกาล โดยหัวใจสำคัญของการบูรณาการ การบริหารทรัพยากรน้ำในทุกมิติอย่างสมดุล ยั่งยืน และขับเคลื่อนภารกิจในทุกหมวดตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย คือ หมวดที่ สาม องค์กรบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ที่จะเชื่อมโยงองค์กรทั้งระดับชาติ ระดับลุ่มน้ำ และองค์กรผู้ใช้น้ำเข้าด้วยกัน ในระดับชาติ มีคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช.มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นกรรมการและเลขานุการ มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรน้ำ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ รวมทั้ง จัดทำนโยบายและแผนแม่บทเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรน้ำที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบ มีศูนย์ข้อมูลน้ำแห่งชาติ จัดทำผังน้ำเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการน้ำ ควบคู่กับผังเมือง พิจารณาและให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการของหน่วยงานของรัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ และแผนงบประมาณการบริหารทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการ ขับเคลื่อนโครงการสำคัญที่มีผลต่อการบริหารจัดการน้ำในระดับพื้นที่ ที่สำคัญคือ การติดตามและประเมินผลการพัฒนาโครงการตามแผนแม่บทน้ำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด นอกจากนี้ กนช.ต้องกำหนดรายละเอียดประเภทการใช้น้ำ ออกหลักเกณฑ์การจัดสรรน้ำ และเก็บค่าใช้น้ำตามหลักวิชาการ โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมภายใน สอง ปี เพื่อให้หน่วยปฏิบัติพิจารณากำหนดอัตราค่าใช้น้ำตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ต่อไป ระดับลุ่มน้ำมีคณะกรรมการลุ่มน้ำประกอบด้วย กรรมการลุ่มน้ำโดยตำแหน่ง ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำ และผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค ทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการลุ่มน้ำ มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรน้ำในเขตลุ่มน้ำ รวมทั้งจัดทำแผนแม่บทการใช้ การพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู และการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในเขตลุ่มน้ำ จัดทำแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้ง แผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำท่วม เสนอกนช.เพื่อให้ความเห็นชอบ พิจารณาปริมาณการใช้น้ำ การจัดสรรน้ำ จัดลำดับความสำคัญในการใช้น้ำในเขตลุ่มน้ำ และควบคุมการใช้น้ำให้เป็นไปตามกรอบ หลักเกณฑ์ และแนวทางที่กนช.กำหนด เสนอความเห็นต่อกนช.เกี่ยวกับแผนงานและโครงการในการดำเนินการใดๆ เกี่ยวกับทรัพยากรน้ำในเขตลุ่มน้ำ ระดับองค์กรผู้ใช้น้ำ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม ซึ่งผู้ใช้น้ำในบริเวณใกล้เคียงกัน และอยู่ในเขตลุ่มน้ำเดียวกัน มีสิทธิ์รวมตัวกัน จดทะเบียนก่อตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำ เพื่อประโยชน์ร่วมกันเกี่ยวกับการใช้ การพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู และการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในหมู่สมาชิกขององค์กรผู้ใช้น้ำได้ ไม่เพียงแต่การจัดทำแผนแม่บทลุ่มน้ำ แผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งและน้ำท่วมเท่านั้น หากเกิดปัญหาวิกฤตน้ำที่อาจนำไปสู่ความเสียหาย และเกิดผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศ กฎหมายบัญญัติให้มี ศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจ โดยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บัญชาการ อำนวยการแก้ไขปัญหาในลักษณะ Single Command จนกว่าปัญหาจะผ่านพ้นไป จากนี้ไปในทุกพื้นที่ของประเทศไทย จะไม่มีช่องว่างของการบริหารจัดการน้ำอีกต่อไป แต่จะมีเพียงการบูรณาการและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับพื้นที่ ที่จะมาร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ อย่างมั่นคง ยั่งยืน ไปด้วยกัน